สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมถ้วยใบเตยกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ หน้าแตกมันอร่อยมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูส่วนผสมกันต่อเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำตัวขนมถ้วยก่อนนะคะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะอยู่ที่ 70 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมันอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ เกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำตาลปี๊บทั่วไปก็ได้นะคะ หางกะทิค่ะอยู่ที่ 150 ml ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ผสมแป้งกับน้ำตาลนะคะ ให้ละลายให้หมดก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดเลย คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำใบเตยลงไปอยู่ที่ 100 ml นะคะ คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันได้ดีค่ะ แล้วก็ใช้มือคนค่ะ บี้น้ำตาลให้ละลายให้หมดนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำหน้าตัวขนมถ้วยค่ะ เราใช้หัวกะทินะคะอยู่ที่ 350 ml ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คนให้น้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะ ละลายให้หมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมากรองด้วยกระชอนตาถี่ 1 ครั้งนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำขนมถ้วยของเราลงไปนึ่งได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็นำถ้วยของเราค่ะ ลงไปนึ่งให้ร้อนประมาณ 5 นาทีค่ะ พอถ้วยร้อนแล้วนะคะ เราก็นำแป้งค่ะ ลงไปหยอดค่ะ เราจะหยอดประมาณครึ่งถ้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนึ่งด้วยไฟกลางค่ะ ประมาณ 7-8 นาทีค่ะ ค่ะ เมื่อตัวขนมของเราสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำกะทิของเราค่ะมาหยอดได้เลยค่ะ เราก็จะหยอดให้เต็มถ้วยเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนก่อนนะคะ เวลาหยอดเราจะได้ไม่ร้อนมือค่ะ จากนั้นค่ะ นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ อยู่ที่ 7-8 นาทีค่ะ ค่ะ พอขนมสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักให้ขนมของเราเย็นสนิทก่อน เดี๋ยวค่อยนำมาแกะทานกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมถ้วยใบเตยของแม่เนยค่ะ ก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ให้ดูหน้าขนมของเราแล้วก็ตัวขนมของเราค่ะ สูตรนี้นะคะ ขนมของเราจะหวานมันแล้วก็หอมกำลังพอดีเลยค่ะ หน้าตาขนมของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ทำกินเองง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ